เลี้ยงหมูหลุมนี่ไรายได้ดีกว่าเลี้ยงหมูแบบเดิมๆจริงไหมครับเนื้อหมูหลุมเนี่ยจะปลอดภัยกว่าหมูที่เลี้ยงทั่วไปจริงหรือเปล่าคะแน่นอนสิครับราคาต้องดีกว่าปลอดภัยกว่าเพราะว่าหมูหลุมเขาเลี้ยงแบบธรรมชาติใช้พืชผักผลไม้เป็นอาหารเลี้ยงหมูไม่ใช้สารเคมีและยาปฏิชีวนะไม่มีการตัดเขี้ยวไม่ตัดหางเนื้อหมูที่ได้จึงปลอดภัยจากสารพิษ ไม่มีกลิ่นเหม็นคาวไม่มีไขมันเนื้อแดงเยอะสามารถอยู่ในอุณหภูมิปกติได้นานเกิน12ชั่วโมงโดยเนื้อไม่เขียวชำ้ำเพราะเนื้อหมูไม่ได้สัมผัสสารเคมีเลยดีต่อใจผู้บริโภคแน่นอนครับเป็นผมแพงเท่าไหร่ก็ยอมนะครับ breathe, breathe. ซึ่งที่ฟาร์มหมูหลุมของพี่สุพจน์ก็แปรรูปเนื้อหมูขายอยู่หลายอย่าง ให้พี่สุพจน์เล่าให้ฟังกันดีกว่าครับว่าเขาแปรรูปเพิ่มมูลค่าเป็นผลิตภัณฑ์อะไรกันบ้างนะครับการขายหมูหลุมของของเรานะครับก็ในฟาร์มเนี้เราก็เริ่มจากการขายที่ เป็นตัวเลยอายุตั้งแต่6เดือน, mi, เ,นเนี mus, เ่ยก็จะเป็นหมูขุนนะครับที่เป็นหมูเนื้อเข้าโลงเชือดนะครับอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นหมูที่อย่านมแล้วนะครับนะฮะอย่านมแล้วก็อายุ1เดือนนะครับสำหรับที่ให้สมาชิกเอาไปเลี้ยงนะครับอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นแม่พันธุ์นะครับเป็นแม่พันธุ์สองสายหรือแม่เป็นแม่พันธุ์แท้นะครับอายุ1เดือนถึงอายุ6เดือนนะครับสำหรับให้เกษตรกรนําไปเลี้ยงนะครับเรายังเอาหมูที่โตเต็มที่อายุ6เดือนนะครับ ไปเข้าลงชำแหละนะฮะลงเชือดนะครับแล้วก็มาชำแหละตัดแต่งที่ที่นี่นะครับที่ฟาร์มของเราเป็นเนื้อสดนะครับสำหรับให้ชุมชนได้บริโภคนะครับชิ้นส่วนนะฮะที่ที่เราส่งให้ผู้บริโภคนะครับส่วนหนึ่งนะครับถ้าเรามีมีเยอะเกินไปอย่างเช่นสะโพกนะครับเราก็มาแปลรูป นะฮะหรือว่าชิ้นส่วนที่เหลือนะครับมาทําเป็นกุนเชียงหมูแดดเดียวนะครับไส้อั่วนะฮะแล้วก็ผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับที่เพิ่มมูลค่าต่อไปส่วนหนึ่งต้องขอบคุณกรมสัตว์นะครับที่ถ่ายทอดนะครับในเรื่องของการทําผลิตภัณฑ์เพื่อเพิ่มมูลค่านะครับให้กลุ่มเราจนประสบความสําเร็จนะครับถ้าเป็นหมูเป็นตัวที่เราขายให้พ่อค้าทั่วไปนะครับ ราคามันก็จะไม่นิ่งนะครับเป็นโดดๆนะครับนะฮะถ้าเกิดว่าเราเอามาทําเป็นชแําหละตัดแต่งนะครับเราก็จะได้เพิ่มขึ้นนะอย่างน้อยตัวนึงประมาณ2-3งสาพันบาทนะครับถ้าเกิดเรานําแปรรูปนะครับนะฮะเราก็จะเพิ่มมูลค่าตัวละหมื่นกว่าบาทนะครับซึ่งมันก็จะทําให้การเลี้ยงของเราเนี่ยไม่ต้องเลี้ยงจํานวนเยอะนะครับนะแล้วก็ไม่ต้องเสียเวลามากนะครับการสร้างความมั่นใจให้แก่ลูกค้านะครับ ส่วนหนึ่งเนี่ยเราต้องมีความซื่อสัตย์นะครับซื่อสัตย์เสื้อตรงนะครับให้ให้ความเชื่อมั่นแก่ลูกค้าได้นะครับการรับรองแบบ PGS นะครับนะฮะมีการตรวจรับรองประเมินทุกทุกเดือนเราก็จะมีการตรวจแต่ละแปลงนะฮะเพื่อที่จะนําผลผลิตเนี่ยนะครับไปสู่โรงแรมนะครับหรือลูกค้านะครับในส่วนของการเรื่องหาตลาดนะครับที่ให้มาซื้อสินค้าเรานะครับส่วนหนึ่งี่ก็มีออนไลน์ว่าลูกค้า โทรสั่งมาแล้วก็ไลน์สร้างสร้างลายกลุ่มลูกค้าทั่วไปนะครับเราก็จะรู้จักเราถามเฟซนะครับที่ซื้อเขาจะสืบหาว่าหมูหลุมนะครับเป็นเนื้อหมูที่ปลอดภัยนะครับเขาก็อยากจะสั่งสินค้าเราไปนะครับอีกส่วนหนึ่งเนี่ยครับเราก็นําไปขายที่ตลาดสัมผัสนะครับเป็นตลาดสุขใจเป็นตลาดเสาร์อาทิตย์นะครับที่ตลาดเนี่ยนะครับก็เป็นตลาดอินทรีย์อีกระดับหนึ่งนะครับสำหรับลูกค้าที่จากกรุงเทพมาซื้อนะครับจังหวัดลบบุรีเองเนี่ยเราได้สร้างตลาดอีกตลาดหนึ่งนะครับ เป็นตลาดวันศุกร์ตลาดวิถีธรรมชาติราชบุรีนะครับตลาดนี้เรารวมกลุ่มเกษตรกรนะครับประมาณ 30- 40ถึงกลุ่มนะครับเข้ามาขายสินค้านะฮะแล้วก็ขายทุกวันศุกร์ที่ข้างสนามกีฬาของจังหวัดราชบุรีนะครับ breathe, breathe. ในส่วนของฟาร์มเองนะครับเราได้เปิดเป็นแหล่งเรียนรู้นะครับสำหรับเกษตรกรที่สนใจที่จะหาอาชีพใหม่ๆนะครับที่จะปรับเปลี่ยนการเลี้ยงหมูหลุมเนี่ยนะครับมัน ทำประโยชน์นะครับให้แก่ผู้ผลิตโดยตรงเลยนะครับมันเป็นอาชีพที่มั่นคงและยั่งยืนนะครับอันที่สองเนคับเป็นการสร้างมูลค่านะครับหรือการสร้างเนื้อที่ปลอดภัยสินค้าที่ปลอดภัยแก่ผู้บริโภคนะครับสุดท้ายแล้วนะครับมันเป็นการไม่ทําลายสิ่งแวดล้อมนะครับพี่น้องครับเป้าหมายสูงสุดของการทำฟาร์มหมูหลุมนั้น ก็เพื่อผลิตเนื้อหมูที่มีคุณภาพเพื่อสุข,ขาอนามัยที่ดีต่อผู้บริโภคครับซึ่งการเพิ่มมูลค่าเนื้อหมูนั้นก็ทําได้หลายอย่างหนึ่งในนั้นก็คือการตัดแต่งส่วนต่ตางๆของเนื้อหมูเพื่อให้สะดวกในการซื้อขายและเพื่อการบริโภคซึ่งพี่สุพจน์เขาก็ทําด้วยครับนับว่าพี่สุพจน์เป็นอีกหนึ่งเกษตรกรตัวอย่างที่เลี้ยงหมูหลุมประสบความสําเร็จ จนทาให้ฟาร์มของพี่สุพจน์เป็นอีกหนึ่งแหล่งเรียนรู้สําหรับคนที่สนใจเลี้ยงหมูหลุมกันมากเลยละครับถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะเลี้ยงหมูหลุมนะครับมีความสนใจนะครับลำดับแรกนะครับเราต้องมีเงินทุน2 3งสามหมื่นก็ได้นะครับที่จะไปสร้างโรงเรือนก่อนนะครับเป็น2ข้อก่อนนะครับสำหรับแม่พันธุ์ นะครับเราก็ซื้อแม่พันธุ์เล็กๆนะฮะลูกเล็กๆเนี่ยมาหัดเลี้ยงดูก่อนสําหรับการเลี้ยงหมูหลุมนะฮะที่เป็นแม่พันธุ์เรานํามาเลี้ยง2ตัวนะครับในหนึปีเนี่ยนะแม่พันธุ์สตัวก็จะให้ผลผลิตลูก 40ตัวนะครับเฉณพาะก็จะท้อง2ครั้งนะครับสองครั้งนะก็จะออกคลอดลูกนะครับตัวละ20ตัวนะครับ40ตัวเนี่ยครับเราก็จะเลี้ยงต่ออีกประมาณ6เดือนหลังจากคงเดือนเนี่ยเราก็จะขายทั่วไปก็ได้นะครับซึ่งโดยเฉลี่ยแล้วเราก็ขายตัวประมาณ5 6 0 0 0บาทแล้วเราก็จะมีรายได้กลับมานะครับได้รายได้จากหมูแล้วเนี่ยเราจะมีรายได้ทางปุ๋ยด้วยนะครับแม่หมูตัวหนึ่งเนี่ยนะครับก็จะได้ให้ปุ๋ยนี่นะครับปีละ6 0พันโลนะครับ แม่หมู2ตัวก็จะได้ปุ๋ยประมาณ12ตันนะครับถ้าเราขายกิโลละสบาทนะครับเราก็ได้ประมาณ24,000บาทในจำนวนเงิน24,0 0 0บาทเนี่ยเราซื้ออาหารให้แม่หมูทั้ง2ตัวเนี่ยนะครับได้ทั้งปีโดยไม่ต้องเสียค่าอาหารเลยนะครับซึ่งพี่สมพศ์เองเขาก็ยินดีให้ความรู้เต็มที่สำหรับผู้ที่สนใจจริงๆ เพื่อจะให้เกษตรกรที่เลี้ยงหมูแบบเดิมๆหันมาเลี้ยงหมูหลุมอินทรีย์กันมากๆเพราะต้นทุนก็ไม่สูงเนื้อหมูที่ได้ก็ดีมีคุณภาพปลอดภัยขายได้ราคาดีตลาดก็ต้องการรับรองว่าชีวิตเกษตรกรเลี้ยงหมูหลุมอินรีสดใสซาบซ่านแน่นอนครับวันนี้มีการแปลรูปหมูหลุมนะครับ 1. คุณเชียง 2. หมูหยอง3หมูแดดเดียว เชิญไปชมกันเลยครับ